ถ่ายให้ดูเฉยๆว่ากินแค่นี้พอ
กินตามตังกรูสวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวต้มนะคะ อยากกินข้าวต้ม ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ใส่หมูกรอบ อันนี้หมูเค็มหรือหมูแดดเดียวนี่เนี่ย
หมูแดด
อันนี้คือปลาสลิด
ยำ ยำ
ยำปลาสลิดนะคะ
ง่ายๆ
แล้วก็ข้าวต้ม นี่ข้าวต้มร้อนๆสดชื่นใจชื่นใจ กินสักคำสองคำ
เนี่ยว่าจะไม่รีวิวกิน
พอเป็นกระใส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใส่แต่เสื้อเหลืองนะ มี20ตัว เดี๋ยวจะหาว่าใส่เสื้อตัวเดียวนะ
ที่บ้านไม่มีตังค่ะใส่เสื้อตัวเดียว
จัง
เอาข้าวต้มออกสิคะ ต้มออก
ยำน้องยำอร่อยมาก
เปลี่ยนดิแค่น้ำออกไม่ได้ค่ะ
เปรี้ยวเค็มหวาน
ข้าวต้มร้านประจำเรานะคะ มากินกันบ่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง ไม่ผิดหวัง
อร่อย
ชอบนะ
ยำ ปลาสลิดเราชอบมาก
กินตามตังกูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาให้เราสองคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับเราสองคนสักครั้งนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ
กินตามกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ